ว่าบ่าวสมายว่าบ่ผู้พี่น้อง
แต่นี่หมอว่าสิไปเนี่ย
อ๋อผู้พี่น้องถนนยังคืองามเลยนี่ อัดดีๆแน่
แม่น เพราะเวลาเอาง่ายๆบ่ต้องให้เอาใส่เอานักท่องเที่ยวก็ไปเที่ยวนี่เนาะ
แม่น
ให้เป็นหน้าเป็นตาของบ้านเนาะ
แม่น
เขาสิได้ว่าโอ้เขาเฮ็ดถนนน่ะเด้ข่อยไปปีบางหันบ่เฮ็ด
เป็นหมู่บ้านที่ขึ้นชื่อเด้ หมู่บ้านที่ว่า หมู่บ้านพัฒนา
ตลอดระยะ 60 ปีผ่านมาเว้าได้ว่าประเทศชาติของพวกเฮานี้มีการเติบใหญ่ขยายตัวอย่างรอบด้าน ซึ่งเรียกว่าบ่มียุคใดสมัยใดที่รุ่งเรืองเหลืองเลื่อมคือปัจจุบันนี้ ได้ไปฮอดไปถึง พนักงานพวกเฮาได้ไปฮอดไปถึง และก็ได้เอาใจใส่ศึกษาอบรมนำพาพ่อแม่ประชาชนบรรดาเผ่าเฮ็ดอันใดให้แก้ไขความทุกข์ความยาก อันนี้แม่นความเป็นห่วงเป็นใยของพรรคของรัฐ
ดีใจหลาย มีหยังบ่เทียบเท่าบ่ได้ บุญคุณของพรรคที่ว่าใหญ่หลวงที่สุด ຕໍ່ລຸ້ນສືບທອດພວກເຮົານີ້ນະ ຢາກໃຫ້ພະຍາຍາມຊອກຮູ້ຮ່ຳຮຽນ ເດີນຕາມພັກ ແລະ ນັບມື້ນັບຈະກ້າວໜ້າ ແລະ ຂະຫຍາຍຕົວຫຼາຍກວ່ານີ້ອີກຕື່ມ. ລຸ້ນລູກລຸ້ນຫຼານກໍແມ່ນວ່າຈະເປັນເຈົ້າຂອງປະເທດຊາດ ຈະເປັນເຈົ້າຂອງດິນດອນຕອນຫຍ້າ.
ເບິ່ງພຸ້ນ ມີຊ່ອງອັດຕະໂນມັດກັບເກັບເງິນສົດ. ເພິ່ນເບິ່ງເອົານີ້ ປິດນະ ເພິ່ນບອກວ່າຍິນດີຕ້ອນຮັບ.
ຕາມສະບາຍເລີຍຈ້າ.
ເພິ່ນພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງເອົາ ເบิ่ງເອົານີ້ ຖະໜົນບ້ານເພິ່ນເມືອງເພິ່ນມີແຕ່ງາມໆທັງນັ້ນເລີຍ. ເບິ່ງພຸ້ນ ວ່າບ່າວສະໝາຍວ່າບໍ່ຜູ້ພີ່ນ້ອງ.
ອັນນີ້ໝໍວ່າຊິໄປນີ້.
ອໍ ຜູ້ພີ່ນ້ອງ ຖະໜົນຫຍັງຄືງາມເລີຍນີ້. ໂອ້ໂຫ ດຽວບ່າວສະໝາຍກໍໂຄ້ງລົງມາຂຶ້ນ. ອັນນີ້ຖະໜົນຫຼຽນບາດ ຫຼຽນ 10 ເນາະ.
ມ່ວນຈິງ
ນີ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງດູນີ້ ອັນນີ້ຄືຖະໜົນແບບວ່າເຮົາຊິໂຄ້ງ ເຮົາລົງເນາະ.
ມີຂະບວນສະເດັດ ອໍ ເຂົາກັ້ນລົດໄວ້
ຂະບວນສະເດັດເນາະ. ໂອ້ ເນາະ ນີ້ ກ່ອນທີ່ເຂົ້າໂຄ້ງກໍ ຖະໜົນກໍງາມດີເນາະ.
ນີ້ເຮົາກັ້ນໄວ້ເຫັນບໍ່? ຄືວ່າເຮົາຢູ່ພຸ້ນເດ້ນັ້ນ ຄັນດຳໆ.
ບໍ່?
ທຳມະດາໂດດຈຸດໄປນີ້ກໍຮອດແລ້ວເດ້.
ອໍ ນີ້ບໍ່ ຄັນດຳໆ ອັນນັ້ນນະ.
ນີ້ ເຮົາຈະໜີໄປ.
ອໍ ນີ້ເບິ່ງດູພີ່ນ້ອງ ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ມຸມນີ້ພີ່ນ້ອງງາມເລີຍ. ພຸ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ອອນຊອນເດ້ເນາະ. ທາງດ່ວນປະເທດໄທມີຢູ່ຫົກເລນເນາະພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງເອົານີ້ ບໍ່ແມ່ນທາງດ່ວນປະເທດເພື່ອນບ້ານເນາະ.
ເຮົາດຳນາແລ້ວລະວ່າປະເທດເພື່ອນບ້ານ ທາງດ່ວນ.
ດຳນາເລີ່ມແລ້ວແລ້ວ ຊິເຫຼືອກ່ຽວ ຊິກ່ຽວໄດ້ບັດນີ້.
ກ່ຽວແລ້ວກໍລ້ຽງປາຕໍ່.
ກ່ຽວແລ້ວລ້ຽງປາຕໍ່ ເພາະວ່າ
ເພິ່ນເນາະ.
ມີແຕ່ຖະໜົນ ມີແຕ່ຫຼຸມແຕ່ບໍ່ເນາະ ມາເບິ່ງບ້ານເພິ່ນເມືອງເພິ່ນເນາະ.
ก็ที่ว่าเฮาถ่ายออกไปนี่เฮาถ่ายทอดเฮาสื่อสารออกไปนี่เฮาบ่ได้ว่าดูถูกประเทศตัวเองเนาะ เฮาบ่ได้ว่าเปรียบเทียบก็แค่เอามา แปะติดกันว่ามา เว้าให้เบิ่งว่าบ้านเพิ่นเมืองเพิ่นนี่
อยากเห็นพัฒนาคือเขา
อยากเห็นพัฒนาคือเขาอยาก ให้มีความ ก้าวหน้าไปคือเพิ่นนี่นะ
เออ บ่แม่นเจริญแล้วก็เซาเฮ็ด
อันนี้โอ้ยสบาย สหาย บ้านเมืองเฮาสบายสะดวกสบายน้ำไหลไฟสว่าง สบายเลยซุมื้อนี้
เจริญแล้ว
เจริญ มีตึกสูงมีรถไฟความเร็วสูง
เออ
จักอยู่ไส ความเจริญเนาะ รถไฟก็แม่นอยู่รถไฟความเร็วสูงก็ได้
มันแล่นอยู่เส้นเดียว
ก็มันแล่นอยู่เส้นเดียวเนาะบัดนี้ ค่ารถไฟบ่แม่นถูกๆเด้
บ่หลายปานใด
600,000 700,000 พุ่นน่ะ
ว่าได้เหยียบปั๊บนี่ลงไสก็สร้าง
แม่น แม่น
โอ้โห
ค่าตั๋วรถไฟเป็น 6-7 แสนเนาะ คันไล่เป็นเงิน ไทยครับโอ้
พัน
เกือบ 800 900พุ่นน่ะ
อ่า
สะบอกขี่รถไฟเด้อฮะ
อ่า
บัดที่นี่มาเปรียบเทียบใส่เบิ่งเด้อปาสมัยสิมาเปรียบเทียบใส่ว่า ขี่รถไฟประเทศไทย
เออ
เงิน100บ่เบิดน่ะสุดสายน่ะ
เออ รับแล้วรับอีก
40กว่าบาท
เออ
50กว่าบาท คือผมนั่งรถที่ผมนั่งสายสีเขียวนี่แม่นบ่
เออ
ผมก็นั่งจากกัน อันนี้บางนาแม่นบ่
อืม
ไปหมอชิต
อืม
ก็62บาท
เออ
ก็ซ้ำสุดสายแหละหมอชิตก็ได้
แบ่งแดงมีท่อน
แบ่งแดงมีทอน
เออ
คันอยู่บ้านบาสไม้นี่ แบ่งแดงนี่8ใบ9ใบบ่ทอนจักดี
โอ้ ยอันนี้ลงรถนี่หิวน้ำเลยได้กินน้ำเสย
ได้กิน
เออ
นี่แหละจังว่า ก็ย้อนว่าแนวนี่แหละจังอยากให้เพิ่นมาเบิ่งมาว่า เป็นหยัง บัดออกมาในสื่อบัดเว้าอีกอย่างหนึงเด้
เออ
ในน้ำมีปลา
เออ
ในน้ำมีข้าว
เออ
กินข้าวร่วมปลากินข้าวร่วมผ้ากินปลาร่วมน้องร่วมบ้านแบบนี้นะ
เออ คนกินปลามาพี่กินเขาอ่ะอ๋อ
สุภาษิตสุเพิ่นเคยว่าเนาะ
เออ
และบัดทีนี้ ก็เว้าไปค่าน้ำค่าไฟอิหยังแพง มันบ่แพงจังได๋บางทีไปเบิ่ง มิเตอร์ก็แนมเบิ่งซื่อๆก็จดไปเลย
บ่ได้เบิ่งครับ
บ่ได้เบิ่งคัก
จักหยาแบงไอ้ยังไงจดอย่างเดียว
เปิดแป๊บแนมเบิ่งอ๋อตัวเลขมัน อย่างนี้จด
บ่
นี่แหละก็เฮ็ดกับเพิ่นแต่ว่า
อืมเอากับเพิ่น
ที่เขาแบบว่าบ่อยากลงไปอิหยัง เวลาน้ำท่วมน้ำหยังเดือดร้อนหยังขึ้นมา ลงไปเบิ่งซื่อๆเด้
อืม
มาม่าครอบครัวหนึ่งก็ประมาณมาม่า3ซอง4ซองกับปลากระป๋อง
ใส่ถุงให้
ใส่ถุงให้
อ๋อพอมีน้ำใจ
พอมีน้ำใจ
เออเบิ่งอายุบ่ล่ะมีอันจักเหมือนอายุบ่ล่ะปลากระป๋อง
<laughs> ก็ย้านปลากระป๋องเบิดอายุอยู่พี่น้องมาม่าก็ย้านเบิดอายุเนาะ
อืม
นี่แหละ คือว่าเว้านี่ก็แบบว่า ก็เปรียบเทียบเกี่ยวกับถนนบ่ก็แม่นเนาะพี่น้อง
อืม
เกี่ยวกับแบบว่า พัฒนาบ่ก็แม่น อยากให้แบบว่าบ้านเฮานี่นะ อยากให้มีทางเข้าหมู่บ้านดีๆแน่
แม่น เพราะเวลาเอาง่ายๆบ่ต้องให้เฮาใส่เอานักท่องเที่ยวก็ไปเที่ยวนี่เนาะ
แม่น
ให้เป็นหน้าเป็นตาของบ้านเนาะแม่นบ่ล่ะเขาสิได้ว่าโอ้เขาเฮ็ดถนนน่ะเด้ข้อยไปปีบางหันบ่เฮ็ด
แม่น เป็นหมู่บ้านที่ขึ้นชื่อเด้
อืม
หมู่บ้านที่ว่า หมู่บ้านพัฒนา
อืม
แต่บ่เคยเห็นพัฒนา ผู้ใดอยากว่าบ่าวสมายก็ว่าเนาะบ่าวสมายนี่คือเว้าเรื่องจริงเนาะถ้าบ่เชื่อ ถ้ามีโอกาสได้กลับบ้านบ่าวสมายสิไปถ่ายตั้งแต่ทางเข้าบ้านเนาะตั้งแต่ออกจากด่านมุกดาหาร จนฮอด จนฮอดสะหวันนะเขตแล้วก็จนฮอดบ้านบ่าวสมาย
ทางเขานี่มีร้าน รับทำผมย้อมผมไปเลย ย่างปุ๊บหนึ่งขี่รถบึ้ม
คันไปยามเดือน3เดือน4เดือน5นี่พี่น้องบ่ต้องห่วงพี่น้องบ้านบ่าวสมายนี่
เป็นหยังบ่ต้องยอมไป
ผมนี่บ่ต้องยอม ฝุ่นดินแดงทั้งนั้น และนั่งอยู่ไปนี่แต่ว่าสมมติว่าเปรียบเทียบว่า คนที่ว่า สิคลอดสิหยังแบบนี้นะ
เออรู้ออกอย่างเลยบ่ต้องเบ่ง
ก้าวขึ้นรถนี่คือออกเลย
ลงรถแล้วไปบ่งามซัดหัวอยู่วันสิงโต
โอ้ ทางมีแต่หลุมแต่บ่อเลยแห่งที่ทางเขาในเมืองโอ้สุดยอดบ้านผมนะ
เอากันนั่นแล้วก็จึงไปเฮ็ดเป็นหน้าเป็นตาซะเนาะจักเส้นกันนึงก็ดีมันบ่ล่ะ
แม่
บ่ได้ท่องเที่ยวเอาเส้นละท่องเที่ยวหลักๆนี่
บ่ต้องเฮ็ดว่า คือเฮาเนี่ยบ่ต้องว่า
ค่อยเฮ็ดไป
บ่ต้องเฮ็ดว่าลาดยงลาดย่างแค่ ปรับปรุงให้แบบว่าทางแดงคือเก่ามันก็ได้แม่นบ่
มันอัดแน่นๆมันเสมอ
อัดมันแบบว่าให้เขาแบบว่าอัดแน่นๆให้มันแบบว่าบ่ให้มันเป็นหลุมเป็นบ่อนะมันไปมาสะดวกอย่างนี้นะ
ซ่อมแซมเนี่ย
ซ่อมแซมเนาะ
มันยามนั้นให้เขามาถ่ายลงเฟซเลี้ยงปลาเลี้ยงโอ่งเขาเลี้ยงบ่ครับ
บัดวันนี้ บัดที่ ประชาชนเห็นหยังปุ๊บถ่ายรูปลงเฟซลงหยัง
เขาที่บัดนี้
ไปว่าไปด่าเขา
ว่าบุรีประเทศของ
ว่าบุรีประเทศเจ้าของ
ประจานชาวประจานในชาวโลกเบิ่ง
ขายชา ประจาน
มันแม่นอีหลีบ่บัด
มันก็แม่นอีหลีเนาะ
ยามนี่ละอายติ
แม่น
ยามนั้นบ่อยากเฮ็ด เนี่ยมีความสนุก
เบิ่งเอาพี่น้อง ทางด่วนประเทศไทยมีปั๊มมีหยังเรียบร้อยเบิ่งเอา
ไปเบิ่งมันไปเบิ่ง
ไปขับไปเบิ่งแล้วแหละนี่ย่างยัง เบิ่งผม ก็คือเพิ่นสิเขียนบอกเลยนะจุดพักรถ นี่เบิ่งปั๊มบน ทางด่วนนี่เนาะ
เออ
โอ้พี่น้องปั๊มน้ำมัน
เติมน้ำมันพักผ่อน
พัก
ซื้อข้าวกินกาแฟซื้อของกิน
อ๋อ
เมื่อย ขับรถมาไกลแล้วหิวเข้าห้องน้ำ
เนาะใหญ่เลยเนาะ
ร้านเขาร้านครัว
โอ้
เติมลมชาร์จ
เติมลมเติมสากไฟรถไฟฟ้าก็สากไฟฟ้าเนาะเติมลมก็เติมลม
ไฟ อืม ลาก
มีห้องนอกห้องน้ำบริการเด้อพี่น้องเอ้ยนี่โอ้โห บ่ได้มาโปรโมทเด้นี่มันคือมาแบบว่าเฮาอยากรีวิวให้เบิ่งว่าหลังจากที่เฮา อยู่บนทางด่วนเนาะ จะมีบ่อนว่าจุดพักที่ว่าห้องน้ำบ่กาแฟบ่มี หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะอยู่ในนี่นะในปั๊มนี่
ไม่ จอดกินเขาพักเมื่อย
พักเมื่อยเนาะเดินทางไกลมาโอ้พักปั๊มก่อนนะ แวะกินข้าวกินน้ำก่อนเนาะนี่พี่น้องเบิ่งโอ้ อ๋อปั๊มน้ำมันนี่คือว่าใหญ่นี่ รถนี่เต็มเลยเนาะเอารถมาจอดโซ่กันได้นี่
<laughs>
นี่
ไปนั่งกินในห้องนะครับ
<coughs> คนพี่น้อง
กระบอกกาแฟ
โอ้ รถรุ่นใดยี่ห้อใดมีเบิดโอ้ บ่แม่นว่าเว้าเอาเด้โอ้ เดี๋ยวก็ว่าบ่แม่นรถหรูปัจจุบันนี้เนาะนี่คืออยู่ปั๊มน้ำมันบนทางด่วนเด้อพี่น้องโอ้อันนี้หยังนี่ BM เด้นี่เนาะโอ้
เออ
โอ้บ่รู้บ่ซอรถรุ่นใด
อันนี้มองนี่ก็ว่าเขาไปสร้างนี่ก็ช่องไปกดสั่งอยู่หันนะครับ
อ๋อ
เขาไปนี้ขี่รถอ้อมไปออกไปพุ่น ไปรับอยู่พุ่น
บ่ อ๋อ
เดี๋ยวบ่ต้องจอดเขาไปได้นั่งอยู่ทั้งรถเลยเว้ยยังสิเด้
บ่
เออเขียนรายการต๊บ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 เจ้าก็มาจอดปุ๊บนี่วันนี้โผล่มาช่องนี้
อ๋อมารับเอาน้ำอยู่นี่
เออจะมาออกมาเอาอย่างนี้ นี่ออกมานี่ก็ออกนี่เลยปึ๊ด
อ๋อนี่เนาะพี่น้องโอ้ นี่คือ บ่อนที่ว่า ให้บริการลูกค้าเนาะ
น่ะเห็นว่าจอดนี่เจ้าสร้างพุ่นเจ้ามาเอาอยู่นี้น่ะนี่มันก็ส่งมือให้กันปึ๊ด
อ๋อนี่เนาะนี่เนาะ
ไปเลยบ่ต้องลงรถ
เห็นแต่ในคลิปในยังอ่ะน่า
เออนี่เห็นว่านี่
เหนียวนี่คือ
นี่ไปแล้วเห็นว่าบ่ต้องลงนี่ เออเป็นไง
แบบว่าขี่มาแบบง่ายๆเลยเนาะ
นี่สั่งอยู่นี้ปึ๊บสั่งปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็
อ๋อ
รอเปิด เลย
นี่แหละความสะดวกปลอดภัยของมันเนาะ บ่ต้องลงรถก็ได้แค่เฮากดเอาอยากกินหยังกินหยัง
เออ แอนครับ
เพิ่นก็รอท่ามันยืนให้มา ใช้บริการเฮาอยู่บ่อนนี้เลยเนาะบ่อนประตูทางออกเลยเนาะพี่น้อง
แม่จ่ายเงินไปเอาให้เพื่อกับไป
โอ้นี่
ริบไร
ความสะดวกสบายเนาะเบิ่งพวก นี่คือทางด่วนประเทศไทยเด้อพี่น้องเส้นนี้ก็จะพุ่นแล้วพี่น้อง
อยู่บนปั๊มคือกันบ่อยู่บนคลิปจังซี่บ่
ก็ มีอยู่แต่มันบ่ได้มีหลายคือแนวนี้เด้
อยู่แต่ในเมืองบ่
อยู่แต่ในเมือง คันปั๊มแถวอยู่แถว นอกๆก็ปั๊มแบบคล้ายๆปั๊มแบบห่างๆแน่นิดนึง
ปั๊มเป็นปั๊มนั่นละ
เป็นปั๊มก็พอดีพอได้เติมน้ำมันเติมหยังอะไร มันบ่ได้รู้บ่ได้ลาคือแนวนี้
อืม
นี่ก็พี่น้องเส้นนี้ก็พุ่นแหละพี่น้องชลบุรีออกต่างจังหวัดพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยนี่
อันนี้เรื่องข้างล่าง
ทางล่างเนาะนี่เนาะ
บางหน้าตาด
อ๋อ
เส้นเรื่องนี่ก็คือบุญเส้นทางบุรพาวิถี
โอ
ไฟ้ฟ้าขึ้นเทิงๆไป
เนาะ
ไอ้บอกไฟฟ้าก็เรียนเล่นข้างล่างไปเพราะได้เข้าห้องน้ำไม่ง่าย
<coughs> พี่น้องเอ้ยพวก
เติมน้ำมัน
ถนนหนทางบ้านเพิ่นเมืองเพิ่น เอาละพี่น้องเนาะ คลิปนี้บ่าวสมหมายก็ได้จบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง ฝากพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวสมหมายแหน่เด้อครับ เป็นกำลังใจเนาะ คลิปนี้บ่าวสมหมายได้จบคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีครับผม บ๊ายบาย สายสีเขียวนี่เนาะ